คนเกาหลีทำงานเป็นบาร์โฮสในไทยได้เหรอ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ 2 มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ จากกรณีข่าวหญิงออนนะครับที่มีปัญหากับ คุณ LGBT ท่านหนึ่งนะครับที่มีการแย่งบาร์โฮสในผับในไทย ก็เลยเป็นที่สงสัยครับออกโหนกระแสมามันมี point เรื่องเนี้ยก็แบบอยากมาขยายความหน่อยว่าเฮ้ย แล้วคนเกาหลีเนี่ยเขามาทำงานเป็นบาร์โฮสในไทยได้เหรอมาแย่งงานคนไทยเขาเหรอ แย่งงานบาร์โฮสเนี่ยนะ คนเกาหลีต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมแล้วมันก็มีใบอนุญาตแบบว่ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำงานใช่ปะกรมแรงงานเขาก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างอันนี้โอ้ต้องไปลงรายละเอียดแต่มันไม่มีบันทึกไงว่าห้ามทำบาร์โฮส ปรับ 5,000 ถึง 50,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย เมื่อก่อนเราก็จะได้ยินข่าวในโซเชียลนะครับใน TikTok ในที่ต่างๆ X ต่างๆนู่นนั่นนี่ว่าคนไทยเนี่ยชอบไปเที่ยวที่เกาหลีเพราะชอบหนุ่มเกาหลีแต่ว่าก็จะมีข่าวว่าหนุ่มเกาหลีเนี่ยหล่อแต่แบบว่าอาจจะเป็นนิสัยอีกแบบนึงหรือเปล่าแต่เรื่องนิสัยเนี่ยมันก็คงแล้วแต่คนแต่วัฒนธรรมเขาเป็นแบบไหน ที่ได้ยินมานะเพื่อนๆพี่ๆสาวๆที่ชอบไปเที่ยวที่นั่นไม่เอ่ยชื่อว่าใครแล้วกันนะครับเดี๋ยวครอบครัวแตกแยกก็ไปที่นู่นอ่ะคือเขาบอกว่าโอ้โหหนุ่มเกาหลีนี่จะพุ่งเข้าหามากตามผับต่างๆนะอันนี้ไม่รู้เรียกบาร์โฮสหรือเปล่าผมก็ไม่เคยไปแบบว่าเขาจะพุ่งเข้าหาสาวไทยเลยมาแบบบุมบามตรงจุดมากเข้ามาแบบ skinship แบบใกล้ชิดมากใครชอบแบบนั้นก็ไปกันเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเสี่ยงโรคภัยกันบ้างเหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าบางทีความหล่อเนาะมันก็อดใจไม่ไหว มันก็เลยเป็นประเด็นครับว่าที่พี่หญิงออน ไปแย่งชิงกับสาว LGBT ที่เขาชื่อดันนี่หรือเปล่าหนุ่มเกาหลีนั่นน่ะเขามาทำเป็นบาร์โฮสได้ยังไง หรือว่าเป็นแบบเหมือนกับแรงงานที่ออกไปใช้แรงงานต่างประเทศที่แบบไปแบบเขาเรียกผีน้อยหรอ feel นั้นหรือเปล่าใช่ไหมแต่ด้วยความหล่อของเขาเนาะมันมาเที่ยวหรือมาเป็นทำงานอย่างอื่นก็อาจจะแบบเฮ้ยนอกเวลางานก็มารับจ็อบตรงนี้เพื่อมีรายได้เสริมอันนี้ไม่เรียกว่ารายได้เสริมด้วยซ้ำเพราะว่ารายได้บาร์โฮสก็น่าจะหนักหน่วงอยู่เนาะมีคนชวนไปด้วยนะ บอกว่าหน้าตาแบบนี้หุ่นอย่างนี้น่าไปเนาะรวยแน่นอนไปดีไหม <laughs> แต่มันไม่ใช่ทางเราอ่ะเราก็ไม่ได้บอกว่าการทำบาร์โฮสมันถูกหรือผิดยังไงมันก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าถามว่าที่เขาว่าได้เงินง่ายจริงไหมนะโอ้ถ้าเป็นตัวท็อปนี่เห็นว่าขับรถเบนซ์ BM คือร่ำรวยมากเลยนะมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วกันเพราะว่าพี่ๆนักแสดงใหญ่โตก็ไปเปิดบาร์โฮสกันหลายท่านเหมือนกันแต่ธุรกิจมันก็ต้องบอกเลยว่ามันมีขึ้นมีลงมีการแข่งขันอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการแข่งขันกันใต้เขาเรียกว่าใต้บาดาลเนาะที่มันแย่งลูกค้ากันอะไรแบบเนี้ยก็ต้องเอาตัวท็อปไปดึงดูดลูกค้าใช่ไหมอย่างฝั่งผู้ชายก็จะมีเขาเรียกอะไร เด็กเอ็นเนาะเรียกว่าอะไรนะ อะไรอย่างนั้นอ่ะผู้ชายผู้หญิงมันก็เท่ากันแหละนะอยู่ที่ว่าอย่าไปสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวตัวเองแล้วกันเนาะแล้วก็แล้วแต่ความชอบคนในบางคนก็ชอบผู้หญิงไปเที่ยวบาร์โฮสผู้ชายไปเที่ยวอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคาราโอเกะหรือว่า เด็กอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นอาชีพสุจริตแหละแต่ว่ามันก็อยู่ที่ เป้าหมายของเราด้วยแล้วกันคนโสดก็ไปเที่ยวสบายๆนะแต่คนไม่โสดก็ถ้าเกิดว่าคุยกับครอบครัวไม่รู้เรื่องก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็การรับงานตรงนี้หรือว่างานอื่นๆก็ตามนะความอันตรายและความปลอดภัยก็สำคัญเพราะว่าต่างคนต่างความคิดไม่รู้ว่าเรียกว่าซื้อบริการแล้วอ่ะทำอะไรก็ได้อย่างนี้มันคนที่ไม่ให้เกียรติคนมันก็เยอะใช่ไหม จากประเด็นเนี้ยคือ แค่ประเด็นพี่หญิงอ่อนปะทะแย่งบาร์โฮสกับพี่ LGBT คนนั้นมันก็เรื่องใหญ่โตแล้วใช่ไหมว่า มันเกิดจากการอะไรเขาเรียกว่าชอบผู้ชายคนเดียวกันใช่ปะแล้วก็เกิดการเขม่นกัน แล้วก็เถียงกันดูถูกกันแล้วก็ต่อด้วยการมาหาเรื่องกันเหรอมันเป็นประเด็นเหมือนที่ในสังคม เรื่องชู้สาวเรื่องแบบว่ามีผู้หญิงมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไปชอบผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายก็แบบไปมีเรื่องกันหรือ ผู้ชายมีแฟนอยู่แล้วไปมีชู้ตามอ่ะศิลปินก็มีอย่างตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะศิลปินที่แบบเฮ้ยมีแฟนอยู่แล้วแต่ไปมีคนอื่นหรือว่าไม่มีแฟนแล้วก็ไป มั่วซั่วไม่ใส่ถุงอะไรข่าวที่ตามๆมาโอ้มันสังคมมันก็รุงรังเหมือนกันแต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะชีวิตจังหวะอารมณ์แล้วก็การตัดสินใจของแต่ละคนด้วยถูกไหม ใครรู้ประเด็นเรื่องนี้นะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานก็ลองถามหน่อยว่าเฮ้ย มันคนเกาหลีหรือคนต่างชาติบางทีมันอาจไม่ใช่แค่เกาหลีนะผมว่ามันประเด็นเนี่ยจากโหนกระแสมันเลยพูดถึงคนเกาหลีไงแต่ผมว่าชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มาทำงานแนวเนี้ยบาร์โฮสหรือนู่นนั่นเนี่ยมันน่าจะมีหลายเชื้อชาติเหมือนกันแล้วมันถูกกฎหมายหรือเปล่า แล้วมันมีการใต้โต๊ะเพื่อทำธุรกิจแบบนี้หรือเปล่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละไม่งั้นทำแบบนี้ไม่ได้หรอกมันผิดกฎหมายถูกไหม มันก็มีการช่องว่างทางกฎหมายนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายหรือเปล่าใช่ป่ะ อ่ะใครที่สะดวกคอมเมนต์นะว่าไปเที่ยวแบบนี้แล้วมันเจอ ชาติไหนบ้างไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเจอคนทำงานเป็นชาติไหนบ้างลองมาคอมเมนต์สิว่า เขามาทำได้นะเพราะเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นหรือว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำด้วย ถูกกฎหมายหรือเปล่า แต่ว่าเตือนไว้ก่อนคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยก็ระวังทางบ้านมาเห็นด้วยเดี๋ยวกลัวจะสร้างความเดือดร้อนให้กันนะแต่คนโสดมาคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าไปเที่ยวแล้วมันดียังไงเกาหลีดีกว่าคนไทยยังไงหรือว่าบางคนคิดว่าคนไทยดีกว่าเกาหลียังไงหรือว่าการเที่ยวสนุกยังไง ดีไม่ดียังไงคนไม่ชอบเที่ยวก็คอมเมนต์ได้แต่ว่าไม่ปะทะกันนะคนชอบเที่ยวกับไม่ชอบเที่ยวมันไม่มีใครผิดนะบอกก่อน มันแล้วแต่คนรสนิยมคนมากกว่านะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็ ลองคอมเมนต์กันมาอย่างสุภาพด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบ การรายงานแบบ2มุมแบบนี้ฝากติดตามช่อง MP กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม M ตัวแทนหมู่บ้านกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม